สวัสดีครับ ผมนายบรรพต กิติสุนทร เป็นผู้นำเสนอ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โดยวันนี้ผมจะมานำเสนองาน บทความวิจัยนะครับ ในหัวข้อเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อองค์กรสมรรถนะสูงของเทศบาลนครนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นการนำเสนอบทความวิจัยในงานการประชุมวิชาการ SMART ระดับชาติครั้งที่ 12 ในวันที่ 23 มิถุนายน 2566 โดยผมจะเริ่มจากการนำเสนอเรื่องของบทนำในการศึกษาวิจัยเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่มาที่ไปของปัญหาต่างๆในการบริหารจัดการของทางหน่วยงานราชการในระดับท้องถิ่นเอง ซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาที่เทศบาลนครนครปฐมก็พบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายหลายเรื่อง ซึ่งเป็นทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ มีทั้งปัญหาที่เกิดจากการให้บริการในช่วงโควิดที่ผ่านมา เรื่องของการปฏิบัติงานภายในสำนักงาน การปฏิบัติงานที่ต้องประสานติดต่อกันระหว่างฝ่ายงานระหว่างหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงเรื่องของการปฏิบัติงานตามแผนงานต่างๆเนี่ยที่ยังอาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของแผนมากนัก ผมก็เลยเสนอที่จะเข้าไปศึกษาในเรื่องขององค์กรสมรรถนะสูง ซึ่งจะเป็นการยกระดับในการปฏิบัติงานรวมถึงการให้บริการประชาชนด้วย จึงเป็นที่มาที่ไปของการศึกษาวิจัยในเรื่องนี้ วัตถุประสงค์ในการศึกษา 3 ประการ ประการแรกก็เพื่อศึกษาระดับของพฤติกรรมในการปฏิบัติงาน ประการที่ 2 ก็เพื่อศึกษาระดับขององค์กรสมรรถนะสูงที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรในการปฏิบัติงาน ประการที่ 3 เป็นการศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อองค์กรสมรรถนะสูงของเทศบาลนครนครปฐมสำหรับแผนการดำเนินงานขอบเขตการวิจัยก็เป็นการศึกษาถึงบุคลากรไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือพนักงานที่อยู่ในสำนักงานเทศบาลนครนครปฐมจำนวน 211 คน ตัวแปรอิสระเป็นพฤติกรรมในการปฏิบัติงานซึ่งประกอบไปด้วย 5 ปัจจัย เช่นพฤติกรรมการให้ความช่วยเหลือ พฤติกรรมการสนับสนุนและป้องกันองค์กร พฤติกรรมในการปฏิบัติงานตามระเบียบกฎเกณฑ์กระบวนการ พฤติกรรมด้วยความกระตือรือร้น พฤติกรรมเรื่องของอาสาสมัคร ตัวแปรตามเป็นเรื่องขององค์กรสมรรถนะสูง ซึ่งประกอบไปด้วย 6 ประการ เช่น การแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร การมีวิสัยทัศน์ค่านิยม การนำไปสู่การเรียนรู้ การให้ความสำคัญกับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการ การเสริมสร้างกระบวนการและโครงสร้าง รวมไปถึงเรื่องของการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วม เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้เป็นแบบสอบถามทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนที่เป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่เป็น คำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมในการปฏิบัติงาน และส่วนที่เป็น แบบสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรม เรื่องขององค์กรสมรรถนะสูงโดย ใช้ rating scale เป็นมาตรวัด สถิติที่ใช้จะมีค่าความถี่ ค่าร้อยละ และมีการใช้การวิเคราะห์สมการถดถอยพหุคูณแบบขั้นตอน Stepwise Multiple Regression Analysis ผลการศึกษาเราพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง อายุประมาณ 30-39 ปี มีระดับการศึกษาในระดับปริญญาตรีเทียบเท่า มีรายได้ 15,000 บาทถึง 25,000 บาท ปฏิบัติงานอยู่ในสำนักงานปลัดเทศบาล และมีอายุงาน 11 ปีถึง 15 ปี โดยระดับพฤติกรรมในการปฏิบัติงานเนี่ยมีระดับภาพรวมอยู่ระดับมาก ค่าเฉลี่ยด้านที่มากที่สุดคือพฤติกรรมในความกระตือรือร้น ระดับขององค์กรสมรรถนะสูงภาพรวมก็อยู่ในระดับมากเช่นกัน โดยด้านที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดคือด้านการสร้างพลังระบบการปฏิบัติงานและโครงสร้าง ปัจจัยที่ส่งผลต่อองค์กรสมรรถนะสูงก็พบว่ามี 2 ด้าน คือพฤติกรรมในการปฏิบัติตามกฎระเบียบกระบวนการ อันที่ 2 ก็คือพฤติกรรมในเรื่องของการ เป็นอาสาสมัคร ซึ่ง 2 ปัจจัยนี้สามารถพยากรณ์ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเป็นองค์กรสมรรถนะสูงของเทศบาลได้ถึง 86.1% การอภิปรายผลพบว่า ในส่วนของพฤติกรรมการปฏิบัติงานนั้น บุคลากรในเทศบาลนั้นมีการช่วยเหลือกันดี มีการปฏิบัติงานตามระเบียบหน้าที่กระบวนการที่ออกแบบมาอย่าง ครบถ้วนถูกต้อง รวมถึงมีการติดตามงาน มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามแผนงาน มีการ ตรวจสอบ มีการให้ความสำคัญกับผลของงานที่เกิดขึ้น รวมถึงมีกลไกในการเพิ่มพูนความรู้ทักษะหรือความสามารถ พยายามออกแบบกิจกรรมที่ ให้บุคลากรได้ปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี รวมถึงสนับสนุนให้บุคลากรนั้นมีจิตอาสาในการปฏิบัติงานโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแต่เอาประชาชนหรือเอาองค์กรเป็นที่ตั้ง ในส่วนขององค์กรสมรรถนะสูง ก็เห็นว่า เทศบาลนครนครปฐมเองให้ความสำคัญกับระบบกลไกหรือโครงสร้างการบริหารงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกแบบการทำงานที่สนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์เป็นอย่างดี มีการกำหนดวิสัยทัศน์ที่สามารถมองเห็นภาพอนาคตได้อย่างร่วมกัน ส่งเสริมให้เกิดองค์กรแห่งการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มพูนทักษะและกลไกในการทำงานอย่างต่อเนื่อง อย่างไม่หยุดยั้ง เน้นการกระจายอำนาจ มอบอำนาจ และมี การจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมทั่วทั้งองค์กร มีการเปิดโอกาสและแบ่งปันข้อมูลข่าวสารที่อาจจะทำหรือนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง อีกทั้งยังมีการให้บริการประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นสำคัญ เน้นความสะดวกรวดเร็ว มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆนั้นเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง โดยเฉพาะยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา สำหรับข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งนี้ ผู้วิจัยเองก็มองว่า ยังคงที่จะต้อง มีการจัดฝึกอบรมในเชิงปฏิบัติการ จะเห็นจากการฝึกอบรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาบ่อยครั้งมักจะเป็นการนั่งฟังบรรยายจากผู้ที่เป็นวิทยากร แต่การอบรมเชิงปฏิบัติการนั้นจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายในการที่จะได้ผลสัมฤทธิ์จากการอบรม โดยการฝึกปฏิบัติจริง มีการโยนโจทย์ปัญหาต่างๆ หรือมีการให้เคสหรือกรณีศึกษา เพื่อให้ผู้ที่เข้าฝึกอบรมนั้น ได้ลองปฏิบัติงานจริง ประการที่2ควรมีการส่งเสริมในเรื่องของพฤติกรรมข้าราชการต้นแบบที่ดี เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้เป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติงานด้วยความสมัครใจเต็มใจ เพื่อจะทำให้องค์กรนั้นสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ ประการที่3ผู้วิจัยเห็นว่าควรจะต้องมีกลไกหรือมีวิธีการปรับปรุงการแบ่งปันหรือการกระจายหรือการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารในองค์กร ให้มีการเปิดกว้างแพร่หลายและเชื่อมโยงกันมากขึ้น เพราะการจัดการข้อมูลนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชน หากว่ามีการ ได้ข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือไม่รอบด้านมากพอ ก็จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด และเกิดผลกระทบต่อประชาชนได้ในที่สุด สุดท้ายผู้วิจัยเสนอว่าควรจะต้องมีการปรับปรุงแผนการปฏิบัติงาน ที่มุ่งเน้นการบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันให้มากขึ้น มีการประสานสอดรับกันในแง่ของแผนการดำเนินงานในโครงการต่างๆ ไม่หยุดอยู่แค่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือกลุ่มงานหนึ่งกลุ่มงานใด เพื่อให้การประสานความร่วมมือต่างๆในอนาคต บรรลุผลได้ง่ายขึ้น รวมทั้งเป็นการระดมสรรพกำลังนะจากส่วนงานต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถที่แตกต่างกันไปมาแก้ไขปัญหาใหญ่ๆหรือปัญหายากๆในเชิงโครงสร้าง ขององค์กรได้ เป็นเป้าหมายในที่สุด ครับนั่นก็เป็นเรื่องของบทความวิจัยเรื่องของปัจจัยที่ส่งผล ต่อความเป็นองค์กรสมรรถนะสูงของเทศบาลนครนครปฐม ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณารับฟังการนำเสนอในครั้งนี้หากท่านมี ข้อแนะนำหรือข้อซักถามใดขอเรียนเชิญเลยครับ